งานของทหารกล่าวโดยสรุปได้แก่ การป้องกันประเทศและการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศงานนี้มีขอบเขตกว้างขวางมากอาจกล่าวได้ว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับงานของชาติทุกๆสาขา พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเสด็จไปทรงเยี่ยมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง การก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ เป็นปัญหาที่มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากกลุ่มก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ ได้พัฒนารูปแบบวิธีการที่ซับซ้อนกว่าเดิม ประกอบกับมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้จึงทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจจับได้ยากมากขึ้น จากการสำรวจพบว่าในแถบภูมิภาคอาเซียน ซึ่งรวมถึงประเทศไทยของเรา มีการแบ่งปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติไว้ 10 ประเภท ดังนี้ ประเภทที่ 1 การก่อการร้าย เป็นปัญหาที่สำคัญประการหนึ่ง ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะทำให้ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างประเทศ ประเทศไทยอาจถูกใช้เป็นทางผ่านในการเดินทางไปยังประเทศที่ 3 หรือใช้เป็นพื้นที่พักผ่อน หรือแสวงหาผลประโยชน์จากการกระทำผิดกฎหมาย ประเภทที่ 2 การค้ายาเสพติด ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากปัญหายาเสพติดมากที่สุด เนื่องจากมีแหล่งผลิตยาเสพติดอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทยจึงถูกใช้เป็นทางผ่านของยาเสพติด ไปยังประเทศที่ 3 และเป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้า ซึ่งเป็นยาเสพติดที่ถูกจำหน่ายในประเทศมากที่สุด และเป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบัน ประเภทที่ 3 การค้ามนุษย์และการขนคนข้ามชาติ ประเทศไทยเป็นทั้งประเทศต้นทาง ทางผ่าน และปลายทางสำหรับการค้ามนุษย์ มีการล่อลวงหญิงไทยไปค้าประเวณียังต่างประเทศ บังคับใช้แรงงานเด็ก และขนคนข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านมาใช้แรงงานในประเทศ โดยประเทศไทยถูกกดดันจากต่างประเทศว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน และปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อแรงงาน ประเภทที่ 4 อาชญากรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ โดยมีปัจจัยเกื้อหนุนมาจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้อาชญากรนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาแสวงหาผลประโยชน์ เช่น บัตรเครดิตปลอม เงินดำ การจัดทำพาสปอร์ตปลอม การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา หรือละเมิดลิขสิทธิ์ ประเภทที่ 5 อาชญากรรมคอมพิวเตอร์ เป็นการแสวงประโยชน์ด้านการเงินจากอาชญากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ ซึ่งก่อให้เกิดมูลค่าความเสียหายจำนวนมหาศาล เช่น การจารกรรมข้อมูลการเงินทางอินเทอร์เน็ต การลักลอบจารกรรมข้อมูลธนาคาร เป็นต้น ประเภทที่ 6 การฟอกเงิน เป็นปัญหาที่มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง โดยมักจะเกี่ยวพันกับอาชญากรรมประเภทอื่นเสมอ เช่น การก่อการร้าย การค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ การพนันผิดกฎหมาย เป็นต้น ปัจจุบันอาชญากรจะแสวงหาวิธีการฟอกเงินที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่น การเปิดบริษัทที่ถูกกฎหมายบังหน้า โดยเบื้องหลังมีธุรกิจผิดกฎหมาย การนำเงินไปฝากธนาคารให้หมุนเวียนในระบบ และถอนเงินไปซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่าแพง เป็นต้น ประเภทที่ 7 การลักลอบค้าอาวุธ ด้วยความสะดวกในการเดินทาง ประเทศไทยถูกใช้เป็นพื้นที่ เจรจาการค้าหรือลักลอบค้าอาวุธให้กับอาชญากร เพื่อนำไปกระทำการผิดกฎหมาย รวมทั้งลักลอบค้าอาวุธให้กับกองกำลังของประเทศเพื่อนบ้าน ประเภทที่ 8 การกระทำอันเป็นโจรสลัดในทะเล เป็นปัญหาสำคัญของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายในภูมิภาค จะแสวงหาเงินจากการปล้นยึดเรือ หรือจับนักท่องเที่ยวเป็นตัวประกัน ทำให้เส้นทางเดินเรือไม่ปลอดภัย ประเภทที่ 9 การลักลอบค้าสัตว์ป่า ความไม่นิยมในสัตว์ป่าของคนบางกลุ่ม จึงทำให้ธุรกิจการลักลอบค้าสัตว์ป่า ถือเป็นหนึ่งในธุรกิจตลาดมืดที่ให้กำไรต่ออาชญากรรมผู้ค้าสูง ส่งผลให้สัตว์ป่าหลายชนิดอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ และประเภทที่ 10 การลักลอบค้าพันธุ์พืช ท่านผู้ฟังคะ ในการป้องกันภัยจากการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ ภาคประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐได้ โดยการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือความผิดปกติที่พบเห็นต่อเจ้าหน้าที่ผ่านสายด่วน 1374 รับแจ้งเหตุความมั่นคงของกอรมน ซึ่งกอรมน พร้อมมุ่งมั่นบูรณาการ ขับเคลื่อน ประสานงาน และเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 17 เมษายน เป็นวันที่ 107 ของปี หรือวันที่ 108 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 258 วันในปีนั้น วันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2513 ยานอวกาศอพอลโล 13 ของนาซาเดินทางกลับสู่โลกอย่างปลอดภัย หลังจากรับมอบหมายให้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์ เมื่อวันที่ 11 เมษายน ปีเดียวกัน วันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2518 ยุติสงครามกลางเมืองของกัมพูชา หลังจากมีสงครามกลางเมืองนานถึง 5 ปีพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยื นยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสักอย่างพี่อาจลง ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครรักใคร